ไม่ใช่ธนินจะบอกได้ยังไงดูเขาฉันแต่งมาก็หนักพอๆกันนะเขาจะไปบอกได้ยังไงอะ นะวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการ busking ครั้งแรกที่ถามความรู้สึกดีกว่า ท่านชายคณินและ โอ้โหและองครักษ์ชลันขอเสียงปรบมือกับนุนิวชาวลินและซีพฤกษ์พานิช
สบายดี สวัสดีครับพาปีเตอร์มาถ่าย ภาพบรรยากาศ ดารามานะครับผม เห็นบ่ทุกคน ทุกคน อ๋อ มันจะฮู้จั่งซี้ว่าลัดทางพู้นน่ะโอเคแล้วเนาะ ไป ลุย นี่พี่น้องดารามานะครับผม ตอนนี้แห่ขบวนพาเหรดนะครับผม ว้าว นี่พี่น้องคนเยอะมากเลยครับผม ว้าว ทุกคน
ท่านชายคณินครับน่ารักไหม
เยอะมากเลยครับ มานี่มานี่มานี่
ญาติของเจ้าชาย แห่งตระกูลอัศวเทวาทิน และชลันพิทักษ์เทวา หัวหน้าองครักษ์ผู้จงรักภักดีต่อพระ ชาย
บ่เห็นเลยวะ
เมื่อวานนี้ มีหลากหลายซีนที่น่าจดจำและน่าพูดถึงเยอะมากๆนะฮะ
เออ
ทั้งอ่างอังและดิวดื้อ
ครับ
เชิญเลยครับ ครับ ท่านชายคณินและ โอ้โหและองครักษ์ชลันขอเสียงปรบมือกับนุนิวชาวรินและซีพฤกษ์พานิช เสียงมีแค่นี้เหรอเสียงมีแค่นี้เหรอ โอ้ย สุดยอด เดี๋ยวค่อย เอายังไงแม่ เอาละครับและก็ อีกสองไม่ดีเลยไม่ใช่ครับ
ตอนนี้บาร์ปีเตอร์กับบ่ฮู้ว่างานหยังเนาะครับเนาะก็มี
หรือจะเป็นชาชัน เอ๊ะเริ่มไม่ดีแล้ว
หนูบอกว่าอยากให้คอฟฟี่เป็นชาอะไรครับ
ชาละวัน
เป็นจระเข้เป็นชาละวัน
ให้เฮียเป็นจระเข้ครับ
คุณ
เฮียเป็นจระเข้
เอาล่ะเอาล่ะ จะได้เป็นอะไรเดี๋ยวเรารู้กันนะครับวันนี้ฮะมาแล้วครับอีกสองท่านครับท่านชายรามินและเมธายรณเวช
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
พี่น้องคนเยอะมากพี่น้อง แต่บาร์ปีเตอร์กับบ่รู้เด้อว่ามีงานหยังครับผม
ทีนี้เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยเหรอ
ได้ตามลำดับนะ
มาแล้ว
เมื่อครบแบบนี้มาแล้ว
ยินดีต้อนรับน้องหญิง ค่ะ และยินดีต้อนรับเจ้าชายคอลเดนกับเจ
โอ้ย นี่เอาล่ะเอาล่ะตอนนี้มาครบแล้วแฟนๆของข้ามฟ้าขอเสียงหน่อยแล้ว
เสียงดัง
เอาเลย ใส่ให้เต็มที่ต้องบอกว่าวันนี้ ทุกคนน่ารักมากทุกคนน่ารักมากก่อนอื่นเลยครับให้ทักทาย ส่วนพิกรชาวเอเมรีทุกคนหน่อยครับเชิญครับทีละท่านเลย ใครก่อนดี
ใครล่ะ โอเค
อ่ะใครก่อนได้เชิญเลยครับ
ก็ได้ครับ ก็สวัสดี ชาว เอมารีทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่วันนี้มาเยี่ยมเยียนพวกเราทั้ง 7 คน ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ กำลังใจให้พวกเราด้วยขอบคุณที่มานั่งรอนะครับถึงแม้ว่าอากาศจะค่อนข้างร้อนนิดนึงข้างหลังก็ หลบแดดได้ก็หลบนะครับ
เอาล่ะปรบมือ นะ ทักทายทั่วๆเลยนะครับไปต่อเลยครับคุณซีฮะมา
ก็อย่างที่ผมบอกขอบคุณทุกคนที่มารอแล้วก็ support ติดตามข้ามฟ้าเคียงเธอนะฮะก็เป็นซีรีส์ที่นักแสดงทุกท่านนะครับผมแล้วก็ ทีมเบื้องหลังทุกคนตั้งใจทำมากๆก็ขอบคุณที่มาร่วมเป็นหนึ่งความทรงจำที่ดีในวันนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกันในวันนี้ให้มากที่สุดครับผม
นี่สุดยอดนะฮะทักไปเลยใครก่อนดีครับเป็นลูกชาย
ให้ ท่านชายก่อนแล้วกันนะครับ
ท่านชายเชิญนะครับ
ครับ ก็สวัสดีประสบนิกรชาวเอเมรี 1,200 ล้านคนทุกท่านนะครับ
โอ้โห ขาว
ป้าพี่น้องครับคนเยอะมากเลยพี่น้องครับบ่รู้ว่า
นะ ใช่
ดารามานะครับผมแบบนี้นะครับมาแบบนี้เต็มไปเลยนะครับผมเห็นบ่
ฝาข้างออก ฝาข้าง มองกันเต็มหัว
สรุปเท้า
นี่ เห็นไหม
ไม่ใช่หน้าตาดี
ไม่ต้องขยี้คุณซีโถ่เอ้ยอ่ะเชิญครับ ท่านชาย
ครับ โอ้
โอ้โหมาแล้ว
ยัง
ชอบ
ยังยังยังครับผมก็สวัสดีครับเน็ตนะครับผมเจ้าชายคาวินนะครับผม ต้องบอกว่า เพิ่งลงเครื่องเลยมาจากประเทศบูจาครับผม แล้วก็ต้องดีใจมากๆครับผมที่ได้มาเจอประชาชนชาวไทยครับผมแล้วก็ชาวเอมารีนะครับแล้วก็
อ๋อพูดภาษาเอเมรีไม่ค่อยชัด
อ่ะนิดหน่อยครับผม
นิดหน่อย
แล้วก็ inter fan ด้วยนะครับผมใช่ครับผมก็ อากาศค่อนข้างดีนะครับผมที่ประเทศเอมารี คือธนินไม่บอกพี่ก่อนเลยว่า <laughs> ประเทศนี้อากาศเป็นยังไง
ลืมแจ้งลืมแจ้งมันหน้า
อ๋อลืมแจ้งโอเค
ไม่ใช่ธนินจะบอกได้ยังไงดูเขาใช้แต่งมาก็หนักพอๆกันนะเขา
ร้อนหน้าร้อน
อ๋อ
จะไปบอกได้ยังไงอะ นะวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการ busking ครั้งแรกที่ถามความรู้สึกดีกว่าเพราะว่าเนี่ยเป็นการมาเจอทุกๆคนแบบจัดเต็มที่แห่งนี้เป็น busking ที่มีหลากหลายความพิเศษที่จะมามอบให้กับแฟนๆด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ส่วนตัวรู้สึกแบบดีมากๆครับผมเพราะว่าเราได้เราทูขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ ก็รู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับแฟนๆแต่ว่าเราแสดงอยู่ก็เห็น ตัวละครเป็นๆที่เรามาพบปะกันในวันนี้ด้วย
นี่เห็นไหม น้องนิวเลยครับผม วันนี้เป็น busking ครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้าง
อะไรใหม่ๆดีครับ ก็ออกไปนั่งรถวนข้างนอก เหนื่อยแทนทุกคนน่ะ ทุกคนแบบว่า
แต่รู้สึกมีความสุขมากเลยนะ
แต่ว่ามัน
ที่ทุกคนได้ออกกำลังกาย
<laughs>
ทุกคนวิ่งตามรถแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็วิ่ง
วิ่งเหรอ
ทุกคนคือสู้
ตามรถแล้วก็ จนไม่ไหวแล้วเรียกวินเรียกตุ๊กตุ๊กมานั่งถ่ายเลยแล้วกัน
จริงเหรอ
ใช่
คือเราว่าเราร้อนแล้วอ่ะ แต่ทุกคนอะร้อนกว่า เพราะว่าสู้มากเหมือน
นี่
feel แบบนั่งรถโชว์ตัวรอบเมืองเงี้ย
แล้วเราก็น่ารักซะด้วยพอ ผมชมจากคลิปครับคุณซีผมชมจาก
รถผ่านมีคนไหว้ผมด้วย ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าเราเป็นอะไรจริงๆหรือเปล่า
ใช่ไงวันนี้ไง
เขาไหว้ผมก็ฮะ ก็ไหว้กลับ ไม่รู้อย่าไหว้ผมเลย
ตามมารยาทอย่างนี้ใช่ไหมเออน่ารักดีเหมือนกันนะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเราได้เห็น EP ที่ 2 แล้วก็มีหลากหลายซีนที่หลายคนพูดถึงเยอะมากๆใช่ไหมเอาซีนไหนที่ทุกคนอยากแซวมากที่สุดตอนนี้อ่ะ อังอังกับดื้อดื้อ อ่ะถามซีนนี้ก่อนเลยมีคนถามมา อังอังกับดื้อดื้อ เขาคือใครกับใคร
จริงๆซีนนี้เขาสะใจมากเลยนะ
เออ
เขาบอกว่าอังอังคือ uncle
เออ
แปลว่าแก่
เปล่าผู้สูงวัย
ชอบอยู่เหมือนลุงแก่
ทำไมถึงมีฉายานี้
บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ
เพราะว่าดื้อ
รับชมคลิปต่อไปนะ
ก็เวที
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครั
ดื้อแล้วชอบแต่ไม่ชอบดื้อ
บ
เออ ใครใครก็คือเขาเชียร์ผมนะผมนะ ชอบแต่ชอบดื้อ